ในบางครั้งอาจรู้สึกเจ็บปวดกับสิ่งที่ได้เรียนรู้ แต่นั่นก็เป็นเส้นทางที่จะนำไปสู่อิสรภาพ คุณที่รัก ขอให้พวกเราได้มาพิจารณาคุณสมบัติของความรัก ที่รู้จักกันในด้านของอิสรภาพร่วมกัน อิสรภาพคือสภาวะจิตใจที่ยินยอมและพร้อมยอมรับต่อผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น ในสิ่งที่ตนได้ตัดสินใจเลือกกระทำแล้วด้วยความยินดี อิสรภาพจะปรากฏแก่ผู้ที่มีความตระหนักรู้ด้วยตนเอง ที่รู้ดีว่าสิ่งใดเป็นตัวที่ช่วยในการทำนุบำรุงรักษาจิตใจ อารมณ์ และกายเนื้อของพวกเขา เพื่อเป็นเครื่องมือในการดำรงไว้ซึ่งวัตถุประสงค์ในการนำสิ่งที่ดีที่สุดที่อยู่ภายในจิตสำนึก ให้สามารถดำเนินไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ อิสรภาพจะปรากฏแก่ผู้ที่เข้าถึง ซึ่งความเป็นหนึ่งเดียวกับผู้สร้างและสรรพสิ่ง ซึ่งจะทำให้พวกเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยศักยภาพอันไร้ขีดจำกัด อิสรภาพจะปรากฏกับผู้ที่หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น หรือแข่งขันกับผู้อื่น พวกเขาจะรู้ดีว่าพวกเขามีอิสระในการที่จะเลือกวิธีการตอบสนองต่อทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และมีอิสระกับการเลือกที่จะมีประสบการณ์กับสิ่งใหม่ๆ หรือเลือกที่จะเสี่ยงชีวิตไปกับสิ่งที่ท้าทาย ความเข้าใจที่พวกเขามีอยู่ด้วยตนเอง พวกเขามีอิสระที่จะเปลี่ยนความคิดไปจากความคิดเดิมๆ หรือจากประสบการณ์ที่ผ่านมา และสามารถตัดสินใจได้ถึงความต้องการของชีวิตที่แท้จริง และมีอิสระที่จะทำตามขั้นตอนที่จำเป็นต่อการไปสู่เป้าหมาย พวกเขาจะรู้ได้อย่างชัดเจน ในสิ่งที่พวกเขาต้องการประสบการณ์ และจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้บรรลุซึ่งประสบการณ์เหล่านั้น ตราบเท่าที่มันไม่เป็นการรบกวนและทำร้ายผู้อื่น พวกเขาสามารถสัมผัสได้ถึงอิสรภาพส่วนตัวของพวกเขา ว่าจะมีเพิ่มมากขึ้นในยามที่ต้องการจะทำในสิ่งที่พวกเขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกต้องสำหรับพวกเขา โดยไม่สนใจว่าใครอื่นจะคิดอย่างไร พวกเขาจะตระหนักรู้ถึงการเชื่อมโยงกับแหล่งพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ และเปิดจิตเปิดใจกับเส้นทางใหม่ โอกาสใหม่ ที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้อย่างไร้ซึ่งขอบเขต พวกเขาจะค้นหาอิสรภาพด้วยการเรียนรู้จากชีวิตจริงของพวกเขา และพร้อมที่จะพูดคำว่าไม่กับผู้อื่น ในสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับเป้าหมายและวิสัยทัศน์ของพวกเขา เมื่อใดที่พวกเขาตัดสินใจที่จะเลือกทำในสิ่งใด นั่นหมายถึง พวกเขายินดีที่จะรับผิดชอบต่อผลที่จะได้รับจากการเลือกนั้นอย่างชนิดเต็มรูปแบบ พวกเขาจะพัฒนาขีดความสามารถเพื่อที่จะเลือกในสิ่งที่พวกเขาต้องการจริงๆ และจะเลือกวิถีชีวิตที่ช่วยให้พวกเขามีความผ่อนคลาย และจะไม่สร้างเรื่องราวที่ทำให้ร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณมีความเหนื่อยล้า พวกเขาจะเคารพความต้องการในเรื่องของเวลาของพวกเขาสำหรับตัวเขาเองด้วยตัวเขาเอง พวกเขาเรียนรู้ถึงคุณค่าของผู้ที่รู้แล้วว่าพวกเขาคือใคร และให้ความเคารพต่อผู้ที่ได้เชื่อมโยงกับแหล่งพลังงานเป็นกิจวัตรอยู่แล้ว พวกเขาจะคอยกระตุ้นอิสรภาพด้วยการเลือกที่จะใช้พลังงานและสิ่งที่พวกเขามีอยู่ไปกับการแสดงออกอย่างชาญฉลาดในการหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของพวกเขา พวกเขาเป็นผู้มีร่างกาย อารมณ์ จิตใจ และจิตวิญญาณที่พัฒนาได้อย่างมีเสถียรภาพ ซึ่งส่งผลให้จิตวิญญาณของพวกเขาสามารถเติบโตไปกับวิวัฒนาการได้เป็นอย่างดี พวกเขาจะใช้เวลาของพวกเขาอย่างสมดุลด้วยการจัดอันดับความสำคัญได้ถูกต้องถูกเวลา และพวกเขารู้ดีว่าทุกสิ่งที่พวกเขาต้องการจะเป็นไปด้วยดีเมื่อเวลานั้นมาถึง พวกเขาเข้าใจดีว่า การที่พวกเขาได้เรียนรู้ศิลปะ ในการผ่อนคลาย และการถนอมพลังงานนั้น คือของขวัญที่วิเศษสุดที่พวกเขาสามารถมอบให้กับตนเองและสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย พวกเขาสามารถที่จะทำให้ปณิธานของพวกเขา เป็นที่รู้จักในวงกว้าง และสามารถยืนหยัดอยู่บนพื้นฐานของสิ่งแปลกใหม่ที่ไม่คุ้นเคย ทั้งยังมีอิสระ ที่จะเชื่อฟังเสียงกระซิบจากหัวใจของพวกเขา พวกเขาเลือกที่จะฟังเสียงจากภายใน ที่จะส่งให้ตามระดับความเข้าใจของพวกเขา ที่จะทำให้ได้รับรู้เส้นทางการดำเนินชีวิตของพวกเขา พวกเขาสามารถสร้างทางเลือกให้กับจิตสำนึก ได้อย่างอิสระ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น ที่จะค้นหาวิถีชีวิต และความเป็นอยู่ใหม่ๆ ที่จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ พร้อมที่จะสนับสนุนพวกเขา ให้ได้บรรลุผลตามเจตจำนง ที่พวกเขาได้ตั้งไว้อยู่ตลอดเวลา พวกเขาจะได้รับพร จากกระแสแห่งจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ ที่จะนำความอุดมสมบูรณ์ สุขภาพ ความผาสุก ความสุข และความรัก ซึ่งสะท้อนจากสิ่งที่พวกเขาคิด สิ่งที่พวกเขารู้สึก และความเชื่อ ของพวกเขา ที่ว่า พวกเขาคือ จิตวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ เมื่อใดที่พวกเขาใช้อิสรภาพส่วนตัวอย่างท้าทาย ไปกับการเลือกที่จะพิสูจน์ ความคิดเห็น ที่พวกเขาเคยถูกสอนมาเก่าก่อนว่าสิ่งนั้นเป็นความจริงหรือไม่ พวกเขาก็จะพบกับความจริงที่ซุกซ่อนอยู่ในความจริง ที่เคยถูกสอนมาก่อนนั้น และ คำตอบที่มาจากการตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับชีวิต และความหมายของชีวิตนี้ ก็ทำให้พวกเขารู้ว่า ชีวิต ไม่มีอะไรมากนัก ก็แค่ให้รู้ว่าพวกเขาเป็นใคร และ มีอิสรภาพที่จะอยู่กับปัจจุบันขณะ ในสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่ ก็แค่นี้แหละ ที่เหล่ามวลมนุษยชาติต่างพากันเพียรแสวงหา พวกเขารู้ถึงความจริงว่าแสงสว่างที่ปรากฏขึ้นภายในของพวกเขานั้น เป็นการแสดงออกถึงความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตนของแต่ละจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่อาศัยอยู่บนโลกใบนี้ ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเติมเต็มให้กับภารกิจของพวกเขา พวกเขาจะให้ความเคารพต่อธรรมชาติแห่งจิตวิญญาณ และเมื่อแสงสว่างได้ปรากฏออกมาอย่างเต็มรูปแบบภายในแล้ว ความรู้สึกสุขสงบที่จะเป็นไปอย่างต่อเนื่องและมั่นคงก็จะบังเกิดแก่พวกเขา ไม่ว่ากรณีใดๆ ที่ทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับชีวิตที่จำกัด อยู่กับผลพวงของการกระทำหรือกรรม จากการที่พวกเขาได้ใช้ทางเลือกเสรี ในการเลือกกระทำนั้น พวกเขาก็จะสามารถปลดล็อกและทลายกำแพงที่ขวางกั้นสิ่งที่ทำให้พวกเขารับรู้ว่าแท้จริงแล้ว พวกเขาเป็นใครออกไปได้ด้วยตนเอง พวกเขาจะมองทุกๆเหตุการณ์ว่าล้วนเป็นประสบการณ์การเรียนรู้ที่จะนำไปสู่โอกาสของการมีชีวิตอยู่อย่างมีอิสรภาพ พวกเขาจะเข้าใจในโลกภายนอกที่พวกเขาอยู่ชัดเจนมากขึ้นว่าโลกภายนอกที่พวกเขาอาศัยอยู่นั้นล้วนสะท้อนมาจากจิตสำนึกภายในของพวกเขาทั้งสิ้น ซึ่งในบางครั้งอาจรู้สึกเจ็บปวดกับสิ่งที่ได้เจอแต่นั่นก็เป็นหนทางแห่งการไปสู่อิสรภาพของคนคนหนึ่งในท้ายที่สุดความงดงามของความเป็นจริงที่อยู่ภายในของพวกเขาก็จะถูกปลดปล่อยออกมา และทำให้พวกเขารู้ว่าทุกคำตอบสถิตอยู่ภายในตัวพวกเขาเองเสมอ พวกเขาจะหยุดกล่าวโทษโลกภายนอกในสิ่งที่พวกเขากำลังประสบอยู่ เพราะพวกเขารู้ดีว่าการทำเช่นนั้นเป็นการเทพลังงานแสงสว่างจากจิตวิญญาณของพวกเขาทิ้งไป พวกเขาจะใช้ทางเลือกเสรีในการยินยอมให้แสงสว่างแห่งจิตวิญญาณ ที่อยู่ภายในหัวใจของพวกเขา ได้ส่องประกายสู่โลกภายนอกเพื่อนำสันติภาพ และความสุขสงบ มาสู่พวกเขาและมวลมนุษย์ ท้ายนี้พวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า พวกคุณจะยินดี ให้หัวใจของพวกคุณ ได้ขับขานและยินยอมที่จะใช้อิสรภาพของพวกคุณ ในการส่องแสงสว่างของดวงวิญญาณ ของพวกคุณ ให้กับโลกใบนี้